สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าว เที่ยวปันสุข ส่องแพ็คเกจ เงื่อนไขมาตรการกระตุ้นท่องเที่ยวล่าสุด ก่อนรับชม ผมขอแนะนำช่อง Earn&Aun HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำ และคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ส่องแพ็คเกจและทำความรู้จักมาตรการเที่ยวปันสุขที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแล้วในวันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน มาตรการเที่ยวปันสุขเป็นมาตรการที่กระทรวงการคลังและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้นำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและเห็นชอบแล้วในวันนี้ โดยมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว สาม แพ็คเกจแบ่งเป็นสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ หนึ่ง แพ็คเกจ และอีก สอง แพ็คเกจสำหรับประชาชนทั่วไป นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดเผยถึงขั้นตอนในการจองรับสิทธิ์ทั้ง สาม แพ็คเกจตามรายงานของมติชน ระบุว่าในเบื้องต้นมีหลักการว่าจะตั้งชื่อเพียงชื่อเดียว และเป็นชื่อที่สื่อให้เห็นชัดเจนว่าเป็นการกระตุ้นมาตรการไทยเที่ยวไทย ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาชื่อที่เหมาะสม หากทางการได้ชื่อที่เหมาะสม รวมไปถึงได้ระบบลงทะเบียนแบบดิจิตอลแล้ว จะเริ่มเปิดให้ประชาชนได้ใช้งานต่อไป อนุมัติสามมาตรการท่องเที่ยว นางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายใต้ชื่อโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมภาคการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจำนวนสามมาตรการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการกำลังใจ รัฐบาลสนับสนุนค่าเดินทางของอาสาสมัครสาธารณสุข อสม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสต รวม หนึ่งล้านสองแสน คน ให้เดินทางโดยการใช้บริการกับบริษัทนำเที่ยว ซึ่งรัฐจะสนับสนุนงบประมาณเดินทางไม่เกินคนละ สองพัน บาทต่อคน สำหรับการเดินทางที่ไม่น้อยกว่า สอง วัน หนึ่ง คืน สอง โครงการเที่ยวปันสุข รัฐบาลสนับสนุนการเดินทางของประชาชนจำนวนไม่น้อยกว่า สอง ล้านคน โดยการจำหน่ายบัตรโดยสารของผู้ประกอบการขนส่งด้านการท่องเที่ยว สาม กลุ่ม ได้แก่สายการบินในประเทศไทย รถขนส่งไม่ประจำทางข้ามจังหวัด และรถเช่าในอัตราร้อยละสี่สิบ แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท สาม โครงการเราไปเที่ยวกัน รัฐบาลสนับสนุนค่าโรงแรมที่พักในลักษณะรวมจ่าย จำนวน ห้า ล้านห้อง ในอัตราร้อยละสี่สิบ ของค่าห้องพัก แต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืน และสนับสนุนค่าอาหาร และค่าใช้จ่ายสถานที่ท่องเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการ และททท.จะแจ้งรายชื่อแก่ธนาคารกรุงไทย จำนวน หกร้อย บาทต่อห้องต่อคืน โดยจะต้องมีที่ตั้งอยู่ในจังหวัดอื่น ที่ไม่ใช่จังหวัดในทะเบียนบ้านของประชาชนผู้จองที่พัก ระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม สองห้าหกสาม งบประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาท โดยแบ่งงบประมาณเป็นโครงการกำลังใจ สองพันสี่ร้อย ล้านบาท โครงการเราไปเที่ยวกัน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท และโครงการเที่ยวปันสุข สองพัน ล้านบาท สำหรับวิธีการลงทะเบียนนั้น คาดว่าประชาชนจะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ในรูปแบบของเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน คล้ายกับโครงการชิมช็อปใช้ หรือโครงการการท่องเที่ยวอื่นๆ ที่จัดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งต้องรอการยืนยันรายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนลงทะเบียนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง
จากข่าวนะครับก็มาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการเที่ยวปันสุขนะครับ และถ้ามีข่าวอัปเดตถึงขั้นตอนการลงทะเบียน ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับ แต่ในขณะนี้ยังไม่มีเว็บไซต์ในการลงทะเบียนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ